ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอศรีธาตุขอต้อนรับคณะกรรมการการประเมินผลการพัฒนางานตามข้อตกลง พี เอ ข้อมูลผู้รับการประเมิน นางรุ่งเรืองรัตน์ชูโชติผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอศรีธาตุวิทยาฐานะผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษสถานศึกษาศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอศรีธาตุสังกัดสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดอุดรธานีรายงานผลการปฏิบัติงานตามข้อตกลงในการพัฒนางาน พี เอ สำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษาวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระหว่างวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึงวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้ปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่งดังนี้ส่วนที่หนึ่งข้อตกลงในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่งด้านที่หนึ่งการบริหารวิชาการและผู้นำทางวิชาการมีการวางแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียนสถานศึกษาได้ทำแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียนที่สอดคล้องครอบคลุมนโยบายภารกิจของสถานศึกษาโดยใช้กระบวนการการมีส่วนร่วมผู้มีส่วนได้ส่วนเสียของสถานศึกษาผู้เรียนได้รับการพัฒนาตรงตามสภาพปัญหาความจำเป็นมีการจัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาสถานศึกษาได้จัดทำหลักสูตรสถานศึกษาที่มีความทันสมัยสอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียนและท้องถิ่นโดยมีผู้บริหารครูผู้ปกครองและศูนย์ชุมชนมีส่วนร่วมในการริเริ่มพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษามีองค์ประกอบถูกต้องครบถ้วนเช่นวิสัยทัศน์จุดมุ่งหมายคุณลักษณะอันพึงประสงค์โครงสร้างเวลาเรียนคำอธิบายรายวิชาแนวดำเนินการเรียนรู้การวัดผลประเมินผลการเรียนรู้และหลักสูตรผ่านการเห็นชอบจากคณะกรรมการสถานศึกษามีการพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญสถานศึกษาให้ครูจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้หรือแผนการจัดประสบการณ์ที่พัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญโดยให้ครูเตรียมจัดการเรียนรู้ให้ผู้เรียนให้มีการวิเคราะห์ผู้เรียนแล้วจึงออกแบบกิจกรรมให้ผู้เรียนเลือกสื่อแนะนำแหล่งเรียนรู้ไปใช้จัดกระบวนการเรียนรู้ตามแผนที่พัฒนาขึ้นโดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญและให้สร้างเครื่องมือวัดผลประเมินผลผู้เรียนมีการส่งเสริมสนับสนุนการพัฒนาหรือการนำสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้สถานศึกษา ได้มีการพัฒนาส่งเสริมสนับสนุนการนำสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนการสอน เช่น การสร้างคลิปเพื่อเป็นสื่อการเรียนการสอน โดยใช้โปรแกรม Canva การจัดการเรียนการสอนผ่านโปรแกรม Google Meet โปรแกรม Zoom และ Google Classroom เป็นต้น และผู้เรียนสามารถใช้สื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษาได้บรรลุตามวัตถุประสงค์ มีการนิเทศ กำกับติดตาม ประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครูในสถานศึกษา และมีการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษา สถานศึกษาได้จัดทำคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการนิเทศ กำกับติดตามภารกิจงานของสถานศึกษา และจัดทำคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินการประกันคุณภาพในสถานศึกษาอย่างเป็นระบบ จัดทำแผนการนิเทศทุกกิจกรรม และให้รายงานการจัดกิจกรรมตามแผนการปฏิบัติงาน ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทั้งแบบสรุปและรายงานกิจกรรมอย่างครบถ้วน สม่ำเสมอ มีการนิเทศติดตามการจัดกิจกรรมภายในสถานศึกษาตามแผนปฏิบัติงานประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อทราบถึงปัญหาในการจัดกิจกรรมต่างๆ และให้มีรายงานการประเมินตนเองของสถานศึกษา เอส เอ อาร์ ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีการศึกษาวิเคราะห์วิจัยเพื่อการแก้ปัญหา และพัฒนาเพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา ให้ครูทำวิจัยชั้นเรียนที่เป็นการศึกษาวิเคราะห์เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาจัดการเรียนรู้เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษาอย่างน้อยคนละหนึ่งเรื่องในแต่ละภาคเรียน สอง ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา มีการบริหารจัดการสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎหมายระเบียบข้อบังคับนโยบายและตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดีได้บริหารสถานศึกษาในด้านงานวิชาการ งานบริหารงานทั่วไป งานด้านงบประมาณ และงานด้านบริหารงานบุคคลเป็นรูปธรรมโดยปฏิบัติตามกฎหมายระเบียบข้อบังคับนโยบายและตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดีเช่นจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพสถานศึกษาจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จัดทำคำสั่งมอบหมายงานให้คณะครูบุคลากรสกรระดับอำเภอศรีธาตุปฏิบัติหน้าที่จัดทำคำสั่งแต่งตั้งหัวหน้าพัสดุและเจ้าหน้าที่พัสดุจัดทำคำสั่งแต่งตั้งกรรมการตรวจรับพัสดุและตรวจรับการจ้างพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จัดทำคำสั่งแต่งตั้งหัวหน้าพัสดุและเจ้าหน้าที่พัสดุ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และทำคำสั่งแต่งตั้งกรรมการตรวจรับพัสดุและตรวจรับการจ้าง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นต้น ส สองจุดสอง มีการบริหารกิจการผู้เรียนและการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน สถานศึกษามีรูปแบบคู่มือข้อมูลสารสนเทศ และแผนปฏิบัติการเกี่ยวกับการบริหารกิจการผู้เรียน ได้แก่ ค่ายคุณธรรม จริยธรรม กิจกรรมส่งเสริมดิจิทัลชุมชน กิจกรรมไวท์โซน สถานศึกษาปลอดสารเสพติด และกิจกรรมจิตอาสาเราทำดีด้วยหัวใจ มีการจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน จัดให้มีฐานข้อมูลสารสนเทศของผู้เรียนมีความถูกต้องครบถ้วนสมบูรณ์ มีฝ่ายงานแนะแนวทุกตำบล มีการปฐมนิเทศและปัจฉิมนิเทศ และมีโครงการออกเยี่ยมบ้านผู้เรียน ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม มีการกำหนดนโยบาย กลยุทธ์ การใช้เครื่องมือหรือนวัตกรรมทางการบริหาร ได้นำการบริหารแบบมุ่งผลสัมฤทธิ์ อาร์ บี เอ็ม มาใช้ในการบริหารจัดการสถานศึกษา ได้จัดทำแผนพัฒนาการจัดการศึกษาที่สอดคล้องกับการบริหารแบบมุ่งผลสัมฤทธิ์ อาร์ บี เอ็ม จัดทำแผนปฏิบัติการประจำปีที่สอดคล้องกับการบริหารแบบมุ่งผลสัมฤทธิ์ อาร์ บี เอ็ม และได้ปฏิบัติตามตัวชี้วัดการประเมินประสิทธิภาพการบริหารงานของสถานศึกษาในรูปแบบการบริหารแบบมุ่งผลสัมฤทธิ์ อาร์ บี เอ็ม มีการบริหารการเปลี่ยนแปลงและนวัตกรรมในสถานศึกษาเพื่อพัฒนาสถานศึกษา นวัตกรรมที่ใช้ในการพัฒนาสถานศึกษา คือการบริหารแบบมุ่งผลสัมฤทธิ์ อาร์ บี เอ็ม นวัตกรรมครูคืนถิ่น นวัตกรรมเชื่อมโยงแหล่งเรียนรู้ นวัตกรรมสารสนเทศออนไลน์ และนวัตกรรมคนพัน แอล อาร์ ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย มีการสร้างและพัฒนาเครือข่ายเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ ได้มีการบันทึกข้อตกลง เอ็ม โอ ยู กับเครือข่ายเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ของผู้เรียนโดยวัดความพึงพอใจของการทำงานร่วมกัน มีการจัดระบบให้บริการในสถานศึกษา การพัฒนาสถานศึกษาให้มีความร่มรื่น น่าอยู่ น่าเรียนรู้ และปลอดภัย มีความเข้มแข็งด้านวิชาการ ชุมชน และงานจิตอาสา และผู้ใช้มีความพึงพอใจในการเข้ารับบริการ ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มีการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ได้มีการพัฒนาตนเอง โดยมีการเข้าร่วมประชุม อบรมทางด้านวิชาการต่างๆ เช่น อบรมหลักสูตรการเสริมสร้าง และการเผยแพร่ความรู้ ความเข้าใจในทางการเมืองการปกครอง ในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข อบรมเชิงปฏิบัติการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข อบรมหลักสูตรจิตอาสา เข้าร่วมสัมมนา Education Leader Forum ข้ My Education จิตใจเปลี่ยนชีวิตเปลี่ยน อบรมหลักสูตรการอบรมบุคลากร เพื่อให้เป็นผู้ประเมินคุณภาพการศึกษาโดยต้นสังกัด มีการนำความรู้ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาใช้ในการพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษาที่ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา เป็นผู้นำในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ มีการนำกระบวนการ พี แอล ซี มาใช้ในสถานศึกษา ถ่ายทอดองค์ความรู้ให้กับครู เพื่อที่ครูจะได้นำความรู้ไปถ่ายทอดแก่ผู้เรียน และการอบรมผู้เรียนในหลักสูตรการอบรมบุคลากร สังกัดสำนักงานสกร เพื่อให้เป็นผู้ประเมินคุณภาพการศึกษาโดยต้นสังกัด ได้นำความรู้นี้มาพัฒนาคุณภาพของสถานศึกษาของตนเอง และยังได้รับการแต่งตั้งให้เป็นผู้ประเมินคุณภาพการศึกษาโดยต้นสังกัด ส่วนที่สอง ข้อตกลงในการพัฒนางานที่เสนอเป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา ประเด็นท้าทาย เรื่องการพัฒนาคุณภาพ การส่งเสริมการเรียนรู้ เพื่อพัฒนาคุณวุฒิตามระดับ เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์การทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ เอ็น เน็ต ให้ผ่านเป้าหมายมาตรฐานผลการดำเนินงาน คะแนนเฉลี่ย ผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ เอ็น เน็ต ทั้ง สาม ระดับของนักศึกษาที่เข้ารับการทดสอบในภาคเรียนที่ หนึ่ง สองพันห้าร้อยหกสิบหก คะแนนเฉลี่ย ผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ เอ็น เน็ต สกร ระดับอำเภอศรีธาตุได้คะแนนเฉลี่ยระดับสถานศึกษาเท่ากับ สามสิบสามจุดห้าสี่ คะแนนเฉลี่ย ผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ เอ็น เน็ต ทั้ง สาม ระดับ ระดับของนักศึกษาที่เข้ารับการทดสอบในภาคเรียนที่ สอง สองพันห้าร้อยหกสิบหก คะแนนเฉลี่ยผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ เอ็น เน็ต สกร ระดับอำเภอศรีธาตุได้คะแนนเฉลี่ยสถานศึกษามีค่าเท่ากับ ห้าสิบสามจุดหนึ่งเก้า ผ่านเป้าหมายขั้นสูง เปรียบเทียบคะแนนเฉลี่ยผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ เอ็น เน็ต ทั้ง สาม ระดับ ระดับคะแนนผลสัมฤทธิ์ทางการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ เอ็น เน็ต ทุกวิชาและทุกระดับเมื่อเปรียบเทียบทั้งสองภาคเรียนปรากฏว่ามีคะแนนสูงทุกวิชา ทุกระดับชั้น และผ่านเกณฑ์ค่าเป้าหมาย ผู้เข้ารับการประเมินมีความมุ่งมั่นตั้งใจในการพัฒนาสถานศึกษา เพื่อเสริมสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ อยู่แบบพอเพียง หล่อเลี้ยงสายใยในชุมชน พวกเราชาวสกร ระดับอำเภอศรีธาตุทุกคน ขอให้คำมั่นสัญญาว่าจะมุ่งมั่นพัฒนาผู้เรียน ผู้รับบริการ และสถานศึกษาให้ดียิ่งขึ้นไป